วัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ จริงๆแล้วเรามาทำธุระกัน แต่ว่าไหนๆมาแล้วก็อยากจะไปเที่ยวกันสักหน่อยเนาะ ไม่ให้เสียเที่ยว ก็เลยจะไปไหนกันคะ
ภูเรือภูเรือ
มาถึงที่อุทยานแล้วนะคะ ก็ซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คนไทยคนละ 40 บาท แล้วก็รถ 30ไหมถ้างั้นเพราะว่า 110 บาท
ใช่
วันนี้ก็ใช้รถของเราเองนะคะ จะขับขึ้นไปข้างบนเป็นยาริส AT ดูว่าจะไปถึงหรือเปล่า
ถึงสิ จะดูแบบ นิ่งๆแล้วก็ตั้งใจนิดนึงเพราะว่า ทางแคบ แล้วก็ขึ้นเขาตลอด
ขับยากไหมคะ
ไม่ยากครับขับมาบ่อยแล้ว
โอ
แต่แค่
้
ไม่แค่อะไรทั้งนั้นเลย
<laughs> ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะ รถก็เลยโล่งมาก มีแค่เราคันเดียวที่ขับขึ้นมาตอนนี้ ก็เจอรถสวนลงไปแค่หนึ่งคันเอง ขับสบายเลยเนาะ
ขับสบายแต่ทางไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่
ตอนนี้ก็มาถึงข้างบนแล้วนะคะ ต้องเอารถมาจอดไว้เพราะว่าเขาไม่ให้ขับไปถึงยอดภูนะคะ เราต้องเดินต่ออีกประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ทำใหม่เยอะมากจากที่จำได้นะ คือทำดีขึ้นมากๆเลย แบบเป็นสัดส่วนมากขึ้นห้องน้ำอะไรดูดีขึ้นมาก
ใช่
ร้านค้าอะไรก็คือแบบไม่ได้เป็นเพิงๆแล้ว ตอนนี้ก็คือสร้างมาแบบเป็นร้านแบบดูดีมากเลยค่ะ กำลังเดินขึ้นไปยอดภูนะคะ
ลุย
เหนื่อยไหม
แค่หายใจแรงเฉย คำว่าเหนื่อยอะ
ถึงแล้ว อยู่ข้างหน้าได้ไง
คนมารูป ของนะครับ
อันนี้ไม่ใช่รูปหรอกอันนี้ตี เสียง กำลังเดินลงกันนะคะ ขาขึ้นนี่ขึ้นมาตามทางรถ ขาลงเราจะ
เข้าป่า
ลงทางป่ากัน ไม่มีใครเขาเดินมานะ ไม่รู้จะหลงกันอยู่สองคนหรือเปล่า เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าเราสองคนนั้นโง่มากไปผิดทาง
เดินไปทาง
นี่ข้างหลังนี้ใช่ปะก็คือตอนที่เราเดินขึ้นไปอะแล้วเราอะเดินขึ้นไปตามถนนนี้ เพราะว่าเราลัดขึ้นไปไม่ได้เดินมาตรงนี้ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันอะมีทางตรงนี้นี่ทุกคน
มั่วซั่วจริงๆ
มันมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราเดินขึ้นไป ซึ่งถ้าเรามาตรงนี้ตั้งแต่แรกนะ เราก็จะเดินไปทางนี้ได้ไม่ต้องเดินตากแดดขึ้นไปบนถนน ก็คือมั่วมากจ้า
แต่เราเดินกลับมาทางนี้นะ
<laughs> เดินกลับมาทางนี้ใกล้กว่าแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะ <laughs> เป็นไงคะขาลง
ชิวๆครับ สบายๆเหยียบตะเบรก
เทียบกับขาขึ้นก็
ขาขึ้นก็จะอืดๆหน่อย
ลงง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ ช่วย
กำลังลงจากภูกันแล้วนะคะ แล้วก็จะไปหาข้าวกินแล้วก็กลับบ้านกัน